เอาไงล่ะ 谢谢。我会自己打包，没事。ราดซอสไปเลยจ้ะ
带
谢谢。
要盖儿不要盖儿？
要盖
啊？
要盖
要盖啊！
แล้วกูจะเอากลับยังไงลุงคะ ถ้าลุงไม่เอาเอาฝามาให้หนูอ่ะ มันมันเอาเก็บไม่ได้ มันใกล้ยังไง บ้านกูอยู่ตั้งไกล อ้าว มึงดูก่อนแล้วมึงจะกลับยังไง อืม เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่าดิฉันจะเอากลับยังไง อืม โอ้ดูมันเอาให้